สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอนตอนนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลย
เอ้ยตอนนี้อยู่ที่ไหนบอกก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่โรงแรมแกรนด์กกกอด
อ่า นะคะอ่ะวันนี้มีเรื่องตื่นเต้นอะไร
ที่เด็ดไฮไลท์ของเรานะ
อ่า
เราแบบว่านอนตายตาหลับแล้วค่ะป๊าป๊า
ขนาดนั้นเลย
เออ
อ่าเป็นไง
คือต้องบอกก่อนเลยว่า ชาตินี้เรายังไม่เคยเห็นทะเลหมอกมาก่อน อุตส่าห์แบบบางทีจริงปกติเวลาไปเที่ยว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นบ้างเห็นบ้างแต่ไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มเคยเห็น
ไม่เห็นเคยเห็นแต่แบบหมอกฟุ้งๆตามนี่ไงคือบางทีเวลาไปเที่ยวอ่ะ
เคยเคยเคย
อุตส่าห์แบบตื่นตีสี่เพื่อที่ขึ้นดอยนู่นนั่นนี่บ้าบอ
ที่ <laughs> อ่า อ่าอ่าอา
ไปถึงก็จะเจอแต่หมอกแบบฟุ้งๆคาตา
อ๋อ
แต่วันนี้ดูที่พักเราดิ
นี่ฮะนี่นี่นี่อู
วิวแจ่มแมว้เลิศหรูอลัง
นี่นี่ อันนี้จากแกนกกกอดนะฮะเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นี่
ใช่ค่ะ คือหมอกมันค่อยๆขึ้นมาแล้วว่า
นี่ โอ้ดูสิเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเรากำลังลุ้นว่ามันจะเต็มไหมนะ จริงๆปกติทะเลหมอกจะเจอช่วงเช้าๆเนาะแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่า
กับ เขาบอกว่าไม่มีได้ทั้งวันหลังฝนตกอะไรประมาณนี้
อ่า
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายอ่ะเขาฝนตกไปตอนนี้อากาศมันก็เลยชื้นมาก
ฝนตกไปก็เลยตอนเนี้ย มันเลยขึ้นมาเลยนะ
อ
เออืเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเต็มเต็มตาว่ามันจะขึ้นมาขนาดไหนนะนี่
ม เฮ้ยดีใจสุดๆ
ดีใจสุดๆดูสิโอ้ มาแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้นะคะโห มาเยอะเลยตอนนี้มาเยอะเลยอ่านี่นะฮะ โอ้โหตอนนี้จะขึ้นไปตรงไอเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนี้ไอตรง คล้ายๆเป็นสะพานเนาะเออสะพานยื่นไปโอ้เต็มเลยเต็มเลย ตอนนี้นะฮะวิวตรงนี้เนี่ยเป็นทะเลหมอกจริงๆเลยนะโอ้โห นี่เลยนี่เลยโอ้โหไม่แต่ตอนตอนนี้ถ้าถ่ายรูปตรงนี้นะเหมือนเดินอยู่บนบนเมฆเลยอ่ะ อันไหนลองเดินสิ เออลองเดินสิโอ้โห สวยมากมีเสียงแมลงด้วยโอ้โห วันนี้นะฮะทะเลหมอกเพิ่งเคยเจอตอนเย็นก็เป็นแบบนี้
ใช่
หวังว่านะฮะมันจะเยอะขึ้น แล้วก็พรุ่งนี้จะ อยากให้มันเยอะๆอ่ะไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า
นิดเดียวมันก็
คือ
เออ
หมอกมันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆเมื่อกี้มันอยู่ต่ำมากเลยนะ
อ่า แอนไปดูนี่กันดีกว่าที่ห้องนอนไปตอนนี้นะคะเราก็กลับมาดูที่ห้องนอนของเรากดว่ามันช้าไปนิดนึงนะฮะ
ก็บอกแล้วมันมีเวลาจำกัดมากเลยเธอ
เออ นั่นจิ มาแต่เบบี้เกนก็ได้เห็นนิดๆนะ
ใช่
ฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนเช้าอีกทีนะ
ใช่
ถ้ามีเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปเนาะถ้าไม่มีก็อาจจะได้บรรยากาศเท่านี้นะคะ
ค่ะสุดยอดไปเลย
เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็คือประมาณตีห้าครึ่ง นะจะเห็นว่าข้างหลังนี่จากตรงนี้นะฮะตีห้ากว่าๆมีทะเลหมอกให้เห็นด้วย อาจจะยังไม่ไม่เต็มมากนะฝั่งขวานี้ไม่เต็มแต่ว่า มันเหมือนมันทยอยทยอยมาแล้วก็อากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นนะน่าจะประมาณ ยี่สิบ ไม่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบองศาอะไรเงี้ยเปิดเหมือนเปิดแอร์ อยู่นี่นี่นะ ตรงนี้นี่ทะเลหมอกมาแล้วนะฮะนี่นี่นี่มาเต็มเลยซึ่งจริงๆมันสามารถมองเห็นได้จากปลายที่นอนเราเลยนะนี่เห็นไหม ปลายที่นอนตื่นมาก็เจอเลยไม่ต้องแบบไป ตั้งตะตั้งแบบขึ้นภูที่ไหนอะไรเงี้ยให้มันเหนื่อย ดูสมาชิกภาพของเรานะเบบี้เกนหลับ แม่แอนแม่แอนดูไหม แม่แอน ทะเลหมอกดูไหม แม่แอนไม่ดูเหรอ ไม่ดูไม่สนใจเลยทะเลหมอกอ่ะไม่เป็นไรอ่ะให้ดูกันนะฮะ ให้ดูกันให้ดู คือมันสวยจริงๆนะทะเลหมอกเนี่ย แต่อยากให้มันเต็มกว่านี้อย่างเมื่อเย็นเนี่ยโอ้โหแบบ ล้นออกมาเลยแต่ตอนนี้มันก็สวยนะเนี่ย เบบี้เกน เบบี้เกนตื่นแล้ว เบบี้เกนมาดูทะเลหมอกกับป๊าไหม ไปดูทะเลหมอกกันไหม ฮะเบบี้เกนยิ้มนะจ๊ะเอก Good morning นะ เออ Good morning Good morning เลยเหรอ นิ่งนิ่งเหรอนิ่ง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 เหรอ นิ่ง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 เหรอเบบี้เกนตื่นแล้วเบบี้เกนมาตื่นมาดูทะเลหมอกกันมาไม่ตื่นไม่เป็นไรเราไปดูทะเลหมอกกันสองคน สองคนสองคน ยังไงสวยไหมดูนู่นสิดูนู่นสิ โอ้ ทะเลหมอกข้างหลังเราเลย ฮะทะเลหมอกข้างหลังเราเลยเบบี้เกนหันไปดูสิลูกฮะนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น เบบี้เกนมัวแต่มองกล้องอ่ะเบบี้เกน น้องเกนเออเออดูตรงนู้นลูกสวยนะอ่าเช้าเช้านี่เสียงนกอะไรเสียงมันลงมันแรงนะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไปหมดนี่วิวอากาศเย็นๆลมโชยเบาๆ กับทะเลหมอกนอกจากนี้ก็ยังมีเบบี้เกนอยู่กับฟ้าด้วยมีความสุขจังเลย จุ๊บจุ๊บเหม่งอ่ะ อือหือ จุ๊บเหม่ง แม่แอนหลับไม่รู้เรื่องเลย อ่ะ <laughs> เหรอ เอาล่ะตอนนี้เรามีข่าวใหม่อ่ะแม่แอนตื่นแล้วนี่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 
ถ่ายดีๆนะ
ถ่ายดีๆอะไร
อย่ามาจ้องแบบนี้
ยังไง
ไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่ได้ใส่เสื้ออ้าตายแล้วไหนไหนโชว์ไหล่หน่อยโชว์ไหล่หน่อยโอ้เซ็กซี่ <laughs> หัวยุ่งเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเซ็กซี่หัวยุ่งอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดผ้าให้ทุกคนดูนะอ่ะดึง
อย่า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 
อย่าอย่านี่นี่อัปเดตฮะตอนนี้เนี่ยหมอกเนี่ยล้นมาถึงตรงนี้แล้วนะ นี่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 คาดว่าอีกชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะมาขอบตรงนี้เลยนะ
อืม
ฮะ เอามามาโอ้โห นี่มันพยูนเกยตื้นอะวานเกยตื้นอะฮะมีวานตัวหนึ่งลอยกายน้ำมาอยู่เจ็บช้ำช่วงกุลากว่าที่เคย มาแล้วค่ะอันนี้นางแบบโปจริง ไม่ใช้ stand-in ใช่ไหม
ไม่ใส่เสื้อข้างในต่างหาก
ไม่จริงอ่ะ
เลย
ไปบ้านออกไปแล้ว โปจริงไม่ใช้ stand-in
จะมาถ่ายหน้าทำไมไม่ได้แต่งหน้า
กระดกขาโชว์
ตื่นเลยเนี่ยอีตายไม่ได้
เอาไม่เป็นนางแบบก่อน
ถ่ายไปแต่ข้างหลังพอไม่ต้องมาส่อง
นางแบบมาแล้วค่ะ อ่าอ่ะตอนนี้นะฮะ เรามาดูวิวตอนเช้าฮะตอนนี้ทะเลหมอกเต็มเลยนะ
มันมันมันหมอกทะเลมันขึ้นไปสูงกว่าเราแล้ว
เออตรงบริเวณส่วนกลาง เออตอนนี้ตอนนี้สูงแล้วเนี่ยมองโอ้โหมัน
กลายเป็นหมอกคลุมตรงนี้หมดแล้วค่ะ
เออแต่ว่าตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะนี่ ตรงคลาวอล์กนี่ก็สวยอยู่นะคะ <laughs> อ่าตอนนี้เราก็อยู่ใน
ลายอาหารเช้าค่ะเดี๋ยวเราไป
รายอาหารเช้านะคะที่นี่เขาก็เป็นแบบตักเองเนาะ
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าเขามีอะไรให้เราทานบ้าง
เออ อ่านี่นี่อ๋อ
นี่ร้อนๆเลยแล้วก็จะมีแบบว่าเบคอนไส้กรอกหมูแฮมมี station egg นะคะก็สั่งได้ทั้ง
อันนี้เป็นเบคอน อันนี้เป็น สั่งได้
ไข่ดาวออมเล็ตไข่ต้ม
ค่ะอันนี้ข้าวผัด
นี่เป็นข้าวผัดค่ะ
อืม
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ววันนี้อ่ะ
ผัดมะม่วงผัดเปรี้ยวหวานอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้มันฝรั่งกับไก่
อ่าอ่าแล้วก็มีพวกขนมปงขนมปัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลายสลัดกับผลไม้นะฮะเดี๋ยวมาม่าไปตักแล้วไปกินชมทะเลหมอกไปด้วยกินไปด้วย
อืมอาหารเช้าก็จะประมาณนี้
อืมวิวนี่สวยมากอ่าก็
ขอตัวทานอาหารก่อนแล้วกัน
อ่าแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะน้องเกดยังไม่ตื่น สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย